มอนมอน เอ็งว่าวันพีชมีอยู่จริงไหม
ก็ต้องมีสิ อาจารย์โอดะก็บอกไว้แล้วว่าวันพีชอ่ะมันมีจริงๆ ถ้าหากไม่มีขึ้นมาอาจารย์โอดะก็คงจะโดนทัวร์ลงแหละ
เปล่า ข้าไม่ได้หมายถึงวันพีชในการ์ตูนวันพีช แต่ข้าหมายถึงวันพีชในชีวิตจริง ที่เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่ใครๆก็ต้องการเหมือนกัน
หืม ลึกอีกแล้ว เอ็งหมายถึงเงินปะ ใครๆก็ต้องการเงินด้วยกันทั้งนั้นแหละ
ข้าก็คิดว่าเงินมันเป็นสิ่งสำคัญ แต่พอคิดไปคิดมา เงินมันก็แค่เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยน เหมือนว่าเราอยากได้สิ่งอื่นที่สามารถใช้เงินแลกมาได้ แสดงว่าเงินก็ไม่ใช่วันพีชนะสิ และอีกอย่างใช่ว่าเงินจะซื้อได้ทุกอย่าง
แล้วถ้ามีใครให้เงินเอ็ง เอ็งจะเอาปะล่ะ
ก็ต้องเอาสิ ถามมาได้ ข้าก็ต้องใช้ ต้องกิน
เออใช่ หรือว่าวันพีชที่เอ็งว่ามันจะคืออาหาร
ข้าว่าคนเราทุกคนแหละ พอมีอาหารกินแล้ว ก็ต้องอยากทำอย่างอื่นตามมา อาหารไม่ใช่เป็นสิ่งสุดท้ายหรอก แต่เป็นสิ่งแรกๆเลยที่เราต้องมี
ก็จริงของแก หากเราย้อนดูไปคิดถึงคนสมัยก่อนที่เขามีชื่อเสียงกัน ก็คงเป็นนักวิทยาศาสตร์ดังๆ ที่ผลิตอะไรมาให้มนุษย์ปัจจุบันได้ใช้กัน หรือว่าวันพีชมันคือการผลิต คือการสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาบนโลกใบนี้
แล้วเราจะสร้างกันไปถึงไหนล่ะ แล้วเมื่อไหร่เราจะหยุดสร้าง แล้วเมื่อไหร่เราจะถึงคำว่าวันพีช
หรือว่าวันพีชจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ไอน์สไตน์กำลังค้นหาก่อนที่จะเสียชีวิต ก็คือการรวมแรงทั้งสี่เข้าด้วยกัน แรงที่อยู่ในธรรมชาติ จะมีแรงดึงดูดของโลก แรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงนิวเคลียร์แบบอ่อน และแรงนิวเคลียร์แบบเข้ม ว่ากันว่าถ้าสามารถรวมแรงนี้ได้ในสมการเดียวกัน ก็สามารถอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ได้เลยนะ เอ็งว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นวันพีชได้หรือเปล่า
ทำไมมันดูยากจังวะมอน ที่เอ็งพูดมาเนี่ยข้าไม่รู้เรื่องเลยนะ ทุกวันที่ข้าเป็นอยู่เนี่ยข้าไม่ได้อยู่บนเส้นทางในการค้นหาวันพีชเลยเหรอ
จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ มันแค่ตอบสนองความอยากได้ใคร่รู้ของมนุษย์นั่นแหละ ไม่ต้องคิดไปไกลหรอกว่าน ข้าว่ามันก็แค่ความสุขนั่นแหละคือวันพีช
แต่ความสุขของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเลยนะ
เอ็งนี่ก็แต่เยอะเนาะ
แล้วความสุขที่เราไขว่คว้ามาอีกสักพักหนึ่งมันก็หายไปด้วย ราวกับว่าเราต้องเติมความสุขอยู่ตลอดเวลา วันพีชคือสิ่งที่เราต้องวิ่งไล่ตามนะหรอ แล้วไม่เหนื่อยเหรอ ถ้าเราต้องวิ่งไล่ตามอยู่อย่างงี้
เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่รู้แหละ แต่ตอนเนี้ยข้าเริ่มเหนื่อยกับเอ็งแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ